สองคนที่มาจากอเมริกาที่ให้ผมฮอดสิบสี่เหรียญ เลาแฮ่งบ่ได้มารู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่ในช่องแบบนี้คือคือจั่งหมู่เรารู้จักกันอยู่ เลาไปเห็นผมอยู่ในช่องคนอินโดนีเซียเอ๊ยช่องของคนฟิลิปปินส์ เลาไปเห็นอยู่พู้น ไปเห็นอยู่พู้นเลาก็อาจสิเข้าไปหาเบิ่งวิดีโอผมไปหาเบิ่งไลฟ์สดผม เลาก็เลยนำมาผมไลฟ์สดอยู่แนวนี้แกก็เข้ามา เข้ามารอบแรกแกให้แกให้เหรียญหนึ่ง รอบสองแกให้เหรียญหนึ่ง ในไลฟ์เดียวรอบสามแกให้สิบเหรียญ บาดนี้หายไปอีกเป็นอาทิตย์แกมาอีกแกมาให้อีกสี่เหรียญ เลาบอกว่าเลาเลาตามผมนำผมมาจากบ้านเจนี่เจนี่เป็นคนฟิลิปปินส์ เลาว่าเลาลิตนผม เห็นผมเฮ็ดงานทุกมื้อเฮ็ดงานหนักทุกมื้อ เลาว่า เลาเลยโอน โอนเหรียญให้ นั่นคือคำเว้าของเลา เลาก็บอกว่าเลามาจากอเมริกา เลาเป็นคนอเมริกา คือดีแท้
เช็คดูด้วยว่าของมา
ทันได้เห็นเลาอีกอยู่เลาก็มาสองเที่ยมามาสองเที่ยเลาก็ให้สองเที่ย ช่วยเหลือค่าอินเทอร์เน็ต
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละเขาบอกมา
เลาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วมาผมใช้แอปแปลเอา ใช้แอปแปลภาษาแปลเอา เลาบอกว่าเลามาจากอเมริกาเลาบอกว่าเลาตามผมมาจากบ้านของเจนี่ พอผมสิรู้จัก คนต่างประเทศที่ชื่อว่าเจนี่กับเจนนี่ ผมคุยภาษานำเขาบ่เป็นดอก ผมก็ลองไปหาส่งสติกเกอร์คือของผมไปนำคนไทยทุกช่อง
น้องดูแล้ว
ผมเว้านำบ่เป็น
ของมาใช่ไหม
ผมก็นั่งส่งสติกเกอร์ให้อย่างเดียวคนไทยผมก็ไปรูปแบบแบบเดียวกัน นั่งส่งสติกเกอร์ให้อย่างเดียวเมื่อยส่งสติกเกอร์ผมก็เลาะไปช่องอื่น <laughs> ผมบ่อยู่นำดนเดะ <laughs> กับการกดไลก์ สาวตุ้ม สาวตุ้มบ้านตำแยว่าข้อยสิดีใจหรือข้อยสิเสียใจบาดนี้ว่าเว้าสู่ฟังผมเว้าสู่ฟัง <laughs> ว่าผมมักผมบ่มักผมก็กดให้ทุกคนทุกช่องที่ผมเข้าไปการกดไลก์ เป็นสูตรที่ดี แม่น การกดไลก์กดแชร์ให้กันมันเป็นพื้นฐานเป็นบัตรบรรทัดฐานที่ YouTube เขาเอาไปเฮ็ดเป็นพื้นฐานข้อสรุปว่าเป็นวิดีโอยอดนิยม แม่นคนสิมาเบิ่งเป็นแสนเป็นหมื่นถ้าบ่ได้รับการกดไลก์กดแชร์เขาสิบ่ถือว่าเป็นวิดีโอยอดนิยม คนถึงขอไลก์ขอแชร์กันแต่ว่าผมเฮ็ดช่องมานี่เข้าเก้าเดือนแล้วผมบ่เคยขอไลก์จากผู้ใดเข้ามากดไลก์ให้ข้อยแหน่เด้อกดแชร์ให้ข้อยแหน่เด้อผมบ่เคยว่าแล้วแต่สิกดบ่กด <laughs> แต่ว่าการคำแนะนำของ YouTube ที่แนะนำมานี่แนะนำการพัฒนาช่องวิดีโอยอดนิยมเขาสิเอาตัวการกดไลก์กับการกดแชร์เป็นบรรทัดฐานว่าเป็นวิดีโอยอดนิยมเอาสองอย่างคนแชร์ให้หลายคนกดถูกใจให้หลายนั่นคือเป็นวิดีโอยอดนิยมแล้วเขาสิดันวิดีโอนั้นไปอยู่หน้าหมู่ของผมคนมา สามพัน สี่พัน กดไลค์ให้เทื่อละสี่ไลค์ห้าไลค์เทื่อละสองไลค์เทื่อละไลค์แต่ว่าของผมมันเป็นหยังคืออยู่หน้าหมู่ผมไลค์ดูผมเชื่อว่าเป็นญ้อนผมไลค์ดูแต่ที่มาไลค์มื้อละสองไลค์สามไลค์คือหมู่นั่นบ่ลงถังขยะตะโดนแล้ววิดีโอผม <laughs> คันคันสิมาเป็นคือจั่งเขาบอกว่าถ้ากดไลค์หลายกดแชร์หลายแล้วสิเป็นวิดีโอยอดนิยมแล้วเขาสิดันให้มันไปอยู่หน้าหมู่ไลฟ์ผมคนเบิ่ง สี่พัน มันสิได้การกดถูกใจพอสิบห้าไลค์บัดของเขาเจ้าหมู่เบิ่งเทื่อละสี่คนห้าคนแต่ว่าเบิ่งการกดไลค์ห้าสิบหกสิบก็มี แต่มันเป็นอิหยังผมก็บ่รู้แหล้วผมบ่ได้ดีใจบ่ได้เสียใจ <laughs> ผมมีเทคนิคส่วนตัวของผมว่าผมต้องเฮ็ดให้มันหลายไว้ที่สุดสร้างปริมาณไว้มันหลายๆแต่ว่าเฮ็ดคลิปบ่หลายแต่ว่าผมไลฟ์หลายไลฟ์สดผมมี สองพัน กว่าไลฟ์น่าสิเป็น สองพันสามร้อย แล้วมั้ง สองพันสามร้อย หรือ สองพันสองร้อย กว่านี่ไลฟ์สดแต่ว่าคันสิดีให้ดีผลิตวิดีโอผลิตวิดีโอผลิตไฮไลต์